ชาวบ้านคลองสามอำเภอคลองหลวงร้องสื่อวอนอบต.เร่งกำจัดขยะข้างทางวันมือดีเผากลายเป็นมลพิษเช่นสมุทรปราการสำนักงานบำรุงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงกำหนดวันและเวลางดเก็บค่าผ่านทางช่วงเทศกาลสงกรานต์คึกคักไม่แพ้กันกับสนามสอบนักเรียนในเรืออากาศความฝันของลูกผู้ชายที่อยากเป็นนักบิน
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 ครับ วันนี้พบกันเริ่มต้นกันที่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีที่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นของกองขยะ จากการที่ผู้สื่อข่าว LC News ได้รับภาพถ่ายกองขยะจากชาวบ้านตำบลคลองสามที่พักอยู่อาศัยและใช้เส้นทางซอยคลองสาม 5/3 ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากกองขยะส่งกลิ่นเหม็นเพราะมีคนแอบเอาขยะมาจากที่อื่นมาทิ้งในเวลากลางคืนจึงอยากให้ทางผู้สื่อข่าวได้ไปทำการตรวจสอบและวิงวอนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงเจ้าของพื้นที่ในการหาทางแก้ไขปัญหาและหามาตรการในการป้องกันไม่ให้ใครนำขยะกลับมาทิ้งได้อีก ภายหลังจากการเข้าไปตรวจสอบของทางผู้สื่อข่าว LC News ก็พบว่ามีการนำขยะมาทิ้งจริงเป็นจำนวนมากส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณซึ่งหากมีลมพัดก็จะเพิ่มกลิ่นเหม็นเพิ่มมากยิ่งขึ้น และหากเกิดการเผาไหม้จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและผู้ใช้ทางอย่างแน่นอนจึงพยายามที่จะไปติดต่อกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเพื่อสอบถามอย่างไรก็ตามทางทีมงานผู้สื่อข่าวก็จะได้ติดต่อไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเพื่อสอบถามแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป อย่างไรก็ตามครับทางทีมงานผู้สื่อข่าวก็จะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับขยะนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในโอกาสต่อไปว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับ ข่าวดีของทุกท่านที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ในขณะนี้นะครับทางสำนักงานบำรุงทางพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงได้มีการกำหนดวันที่จะงดเก็บค่าผ่านทางหรือมอเตอร์เวย์นะครับ สำนักงานบำรุงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงหรือถนนมอเตอร์เวย์วงแหวนรอบนอกนะครับได้กำหนดวันที่จะงดเก็บค่าบริการใช้ทางพิเศษหรือที่เราเรียกว่าถนนวงแหวนรอบนอกนะครับเพื่อทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นและเป็นการเร่งระบายรถมาให้ติดอีกด้วยนะครับโดยในปีนี้ทางสำนักงานบำรุงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงได้กำหนดให้เริ่มงดเก็บค่าผ่านทางตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2557 เวลาตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 16 เมษายน 2557 เวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะครับซึ่งในขณะนี้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบไว้ล่วงหน้า ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่ต้องใช้ทาง มอเตอร์เวย์หรือดวงแหวนรอบนอกนะครับในการเดินทางออกไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ก็คงเป็นของขวัญที่ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบมอบให้นะครับข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกในเรืออากาศที่ปีนี้คึกคักไม่แพ้กับการ สอบคัดเลือกนักเรียนเตรียมทหาร ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าวันนี้ 4 เมษายน 2557 ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับได้จัดให้เป็นสนามสอบนะครับของผู้เข้ารับการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนในเรืออากาศแห่งกองทัพอากาศไทยนะครับโดยเริ่มสอบวันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาซึ่งเป็นการสอบภาควิชาการแบ่งออกเป็น 3 สนามสอบคือ 1. อาคารเวียงผาอาคารเวียงพิงและอาคาร KLB นะครับในมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากและประกาศผลสอบในรอบนี้วันที่ 11 เมษายน 2557 และรายงานตัวในเวลาเดียวกันนะครับที่โรงเรียนนายเรืออากาศนะครับเวลา 11 นาฬิกา ผู้สมัครนะครับสามารถทราบผลการสอบได้ทาง call center 1900 888 533 นะครับส่วนบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับก็ไม่แตกต่างไปจากสนามสอบนักเรียนเตรียมทหารของกองทัพบกที่ผ่านมานะครับมีนักเรียนผู้เข้ารับการคัดเลือกเดินทางมาสอบเป็นแบบครอบครัวบ้างมาเป็นหมู่คณะบ้างนะครับซึ่งก็คึกคักไม่น้อยไปกว่าสนามสอบที่ผ่านมาที่ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตผู้สมัครบางท่านก็ยังสร้างกำลังใจให้กับตัวเองโดยการไปสักการะพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนักศึกษารามให้ความเคารพด้วยก็เป็นความฝันของน้องๆนะครับที่จะมีโอกาสได้เป็น นักรบนะนักบินของกองทัพอากาศไทยนะครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ มาตรการในการป้องกันภัยในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 จังหวัดปทุมธานีครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานีจัดโครงการบริการตรวจเช็ครถยนต์ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี 2557 นี้ก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 4-10 เมษายนนะครับณศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานีนะครับนายชยันศิริมาศผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานีได้เปิดเผยกับทางทีมงานว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันประชาชนมักเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้ปริมาณการใช้รถใช้ถนนมากกว่าช่วงปกติการตรวจสอบรถให้อยู่ในสภาพปลอดภัยและพร้อมใช้งานออกเดินทางจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางนะครับและป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนตามมาตรการและแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ 2557 นี้ของทางศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานีจึงได้จัดให้มีโครงการตรวจเช็ครถฟรีนะครับและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางก่อนถึงช่วงเวลาสงกรานต์นะครับระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะครับที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ 1 ถนนปทุมธานีรังสิตตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับจึงขอเชิญชวนทุกท่านที่ต้องการที่จะไปทำการตรวจเช็ครถได้ฟรีนะครับ ทางปภ.หรือทางศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วย ท่านผู้ชมครับและนี่คือข่าวท้องถิ่นประจำจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.